แฟนฟังคอยเสียงลอยเยี่ยม เยี่ยมยอก่อนออกอ่อนแอ โตเกียวบันเทิงศิลป์มองเห็นแวว เป็นแนวทางพออ่านหูดูวันแล้วกันก่อน ขอขอบคุณพวกพี่น้อง สี่ปองพอมองเห็น เป็นหลักพิงแต่พอเพียงได้เหลี่ยมนำคือคำยอง แสนเทียนทองที่แฟนไต่ เป็นพลังทางใจ ยังยอไว้ให้ล้นเหลือ ขอให้อยู่จีรังยืน แสนวันคืนบ่ล้นหลวง ยำเฮียมห่วงได้สวงเศร้า เพิ่นว่าสิบปากเว้าบ่คือทอตาเห็น แสนลายเส้นที่แฟนขอ บ่ทอนางได้แวะเยี่ยม หาท่าเทียมธุลีไต สายพระบาทยังน้อมเหนียว หนทางเก่าเฮาเคยเที่ยว เปี่ยวสัมพันธ์บ่เปลี่ยนปิ่น ยังยินน้อมกล่อมใส่แฟนเอ่ย พี่น้องเอ่ย ปาดติโธ่ กูมาสูนคักแท้บาดนี้ อีเต่านี่มันยังจะอากล้าเอาผู้ชายเข้ามาในเฮือนในซาน มันไปไสล่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้ อีซิน
ใส่ละคุณแม่
หาไปละ มันออกมาไป
งามหน้างามตาซะเหลือเกิน
จับมัน
จับมันมานี่
อย่านะ ตาย ตายคุณแม่ ออกโรงปกป้องกันขนาดนี้
น้องว่ามันต้องได้เสียกันแล้วแน่ๆ ห้องสกปรกสกปรกปานนี้ สูก็ยังเฮ็ดกันลง
หยุด มันบ่แม่นเรื่องจริงนะครับ
มันสิบ่แม่นเรื่องจริงได้จังใด
มันเป็นความจริงติ ฮะ มึงกล้าดีจังใด ชิงสุกก่อนหามเลยบ่แล้ว ยังกล้าสิหนีไปกับผู้ชายอีก อีสันดาน
แม่
เรียกว่าเชียง มึงหีเที่ยวไหนไป ฮะ
ฟังซินก่อนได้บ่แม่
โอ้
มันบ่แม่นความจริงเลยนะคะแม่
หลักฐานคาตาคาตา มึงเลือก มึงเลือก
ฮักเขาข้างเดียวนี่หว่า
โอ้ย เธออย่าไปว่าพวกมันเลย พวกมันน่ะ ก็คือกันนั่นล่ะ
กระจองงองกระแจงแงงกระป้องกระเป้งเจ้าข้าเอ้ย กระจองงองกระแจงแงงกระป้องกระเป้งเจ้าข้าเอ้ย
แม่นหยังบาดนี้
ผู้ใดมาอีกละบาดนี้ โอ้ย
แม่นเสียงผู้ใดมาฮอดเฮือนฮอดซานเฮา โอ้ ทหารตัวเนี่ย ทหารในเวียงในวังมาฮอดเฮือนฮอด
คุณแม่คะ มันเล่นชู้บ่พอ
ฮะ
มันยังเป็นชู้กับทหารอีก ตั้งว่าสี่คนเลยนะคะคุณแม่
ปาดติโธ อันนี้ผัวมันตินี่
แม่
แม่นค่ะ
ปาด อีห่านี่หากกล้าอมฮอดของหลวง
มันบ่แม่นจังซั่นเด้ค่ะคุณแม่
สิบ่แม่นได้จังได๋ หลักฐานคาตาขนาดนี้
อีสำซ้อน
มันบ่แม่นแบบนั้น
เออ
การที่คุณเว้าจังซี่ ผมฟ้องชาวตอกตอกได้เด้
เออ
ตอกตอกอีหยังวะ
เดี๋ยวโดนฟ้องนะ
โอ้ อย่าฟ้องกันทอเพคะ โอ้ ทหารบ่ว่าเพคะดอกเนาะ <laughs> โอ้ย ท่านทหาร มาอันใดเนาะ หรือมาหาเจ้ หรือว่าอยากได้เมีย เป็นเจ้ใหญ่ใจสปอร์ต หรือเปล่าคะ เอ้ย ทหารคือผู้ดีคักเด้อ
ใหญ่โพด
เอ้ย
โอ้ย ผมบ่มักดอกครับ สาวใหญ่
เอ้า มักหยังคะนี่
ผมมักทหารนำกันครับผม
โอ้ ทหารเป็นเจ
คือเป็นสัตว์
เขาบ่มักเจ้าดอกแม่ใหญ่
โอ้ย มึงอย่าแม่ใหญ่ดูหลาย นี่แม่งมึงก็บ่นี่
ประกาศ ประกาศ
กาศ กาศ
กาศ กาศ กาศ
พระราชาชงวีรับสั่ง
สั่ง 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 สั่ง
โอ้ย มีฮอดเอโค
ให้สาวสวยทั่วสารทิศ
ทิศ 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 แล้วก็จาน
เข้าร่วมงานเลี้ยง
งานเลี้ยง
เลี้ยง
เฉลิมฉลองในค่ำคืนนี้ นี่ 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 และสิได้ตามหาเจ้าสาวให้พระราชาองค์โต
โต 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 โต
บทส่ำนี้สูก็ได้เล่นบ่
เล่น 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 เล่น
ว่าแต่เข้างานฟรีบ่ค่ะ
ฟรี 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 ฟรี
ว้าย ไป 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 ไป
ไปก็ได้ ไป
แต่ว่า
อีหยัง
ของฟรีอีปอบ
ผู้หญิงที่เข้าร่วมงานนี่ ต้องเป็นสาวโสด บริสุทธิ์ บ่มีผัว ผัว ผัว ผัว
ผัว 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 ผัว
อ้าว
โอ้ย
ฉันนี่แล้วเป็นฉัน
ซ้ำนี่แหละ
เอา
ต้องเป็น
จ้องงองกะแจงแยงกะป้องกะแป้งเจ้าข้าเอ้ย กะจ้องงองกะแจงแยงกะป้องกะแป้งเจ้าข้าเอ้ย
ได้ยินอยู่
ต้องเป็นสาวโสดเท่านั้น
โอ้
จังสิเข้าไปงานร่วมงานมื้อนี้ได้เด้อ
จังซั่นบ่
แม่นแล้ว
ถ้าจังซั่นลูกสาวฉันมีอยู่สองคน ฉันจะเตรียมพร้อมไปเลย
โอเช่ซิกาเรต โอเช่โอล่มกัน
โอ้ย ได้พากันอยากประกาศคัก หมุนเข้ามาฮอดในเฮียนในซาน <laughs> อู้ ลูกสาวแม่ งานนี้ต้องยิ่งใหญ่มโหฬารแท้แน่นอน แล้วแม่คิดว่าลูกสาวของแม่น่ะต้องได้เป็นผู้ถูกเลือก อ้าย <laughs> บ่อยากคิดเลย <laughs> อ้าย มึงยืนขโมยหมาหยังอยู่นี่ มายืนตาเหลี่ยมมาบมาบอยู่นี่ ใส่ ดงว่ามึงอยากไปงานเลี้ยงนี่แม่นบ่ <laughs> บ่ได้ไปหรอกจ้ะ เขาเอาแต่คนที่รูปร่างสวยงามแล้วก็โสดบริสุทธิ์ แล้วก็เป็นผู้ดี บ่เป็นขี้ทุกข์ขี้ยากคือมึง
แม่นแล้วค่ะคุณแม่ มันก็คงสิหวังสิเนาะ ว่าสิได้ไปอ่อยเจ้าชาย
ใช่แน่
โอ้ย เสียใจนะคะ อย่ามาคิดใหญ่ใฝ่สูงปานนั้น
โอ้ย แม่เบิ่งสภาพมันแน่
ใช่ล่ะลูก
น้ำก็บ่อาบ ผมก็บ่สระ โอ้ย แต่ขี้เดียดอีห่าเอ้ย ขี้ข้าของมึงอะ
เว้าไปแต่คุยเถอะสู
หนูย่างไปเมื่อกี้กลิ่นแหงดๆ แม่
แม่ค่ะ ซินขอไปงานนำเด้อค่ะแม่
อยากไปหลายซั่นบ่
ซินอยากไปงานเต้นรำนำเขาจักเทื่อค่ะแม่
บ่ได้ เขาก็ยังบอกอยู่ ว่าต้องเป็นสาวโสด
เออน่ะ
สาวโสดบริสุทธิ์ ไร้มลทินแบบฉันนี่จั่งสิไปได้
แบบฉันนำ
แต่ว่าพี่สองคนก็มีผัวแล้วเด้อค่ะ
อีนี่
บ่มี
มันก็แม่นความเขาว่าเด้อล่ะนั่น
อีนี่มันเก่งเด้อ
เอาผัวสูไปเสี่ยง เอาผัวสูไปเสี่ยง
เอ้า ไปบอกผัวฮักของอ้ายแม่
มันปากเสียขนาดนี้ อย่าลืมเอามันไปเสี่ยงนำเด้อ
อีซิน ถ้ามึงอยากไปงานนี่นะ มึงต้องทำงานบ้านให้เสร็จก่อนจั่งไป กูสิใส่งานมึงให้ดี ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้างห้องน้ำ ล้างฮอดหลังคา ล้างส้วม ดูดส้วมพร้อม แล้วก็ต้นไม้ข้างๆ นี่มึงถางออกให้เบิด
แม่อย่าลืมซักกางเกงในให้หนูนะแม่
เออ ซักกางเกงในให้ลูกกูพร้อม
โอ้ย
เข้าใจบ่
แม่ กางเกงในเงียดๆ นั่นบ่
โอ้ย อีนี่น่ะมันปากเสียนะ
ปาด ดมพร้อมบ่เดี๋ยวนี้
แล้วมึงอยากไป มึงก็ไปหาชุดสวยๆ มึงเตรียมไว้พร้อม เข้าใจบ่ ฮะ ต้องเฮ็ดงานบ้านให้เรียบร้อยก่อนนะ
คุณแม่
เออ บ่ต้องห่วง มันบ่ทันแท้ล่ะ มึง เวียกมันหลายคือหยัง มันไปบ่ทันดอกลูก แม่ว่านะ ไป ยืนโคโม่หมาหยัง ฟ้าวเอาสิ่งเอาของกูไปเตรียมไว้ แล้วก็ไปแต่งตัวสวยๆ ให้ลูกกูพร้อม หาชุดงามๆ เครื่องประดับสวยๆ แต่งเรียบร้อยแล้วจะไปเฮ็ดงานที่กูใส่มึง เข้าใจปะ
โอเคค่ะแม่
เย็ดแม่มันนี่ ไปลูกหล่ะ เข้าไปอาบน้ำแร่แช่น้ำนมขัดสีฉวีวรรณ เตรียมพร้อมเป็น